สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง ลุงป้าน้าอาท่านผู้มีเกียรติสุผู้สุคนครับผม ยินดีต้อนรับทุกท่านที่ ป่าคำชะโนดครับพี่น้อง ดินแดนมหัศจรรย์ ครับ ตามที่พี่น้องได้ยินเรื่องเล่ามหัศจรรย์มากมายครับผม ครับ บุญผลาก็ได้พาพี่น้อง มาติดตาม มาชมบรรยากาศ และก็มื้อนี้ถือว่าเป็นมื้อดีครับผม ผมก็จะได้ข้อสายกับยายฟ้าตาทิพย์ครับ ผมสิพา พี่น้องชมไปรอบๆแล้วก็จะข้อสาย ผู้ตาทิพย์ ผู้ที่เห็น ตัวเลข หรือว่าพ่อปู่ศรีสุทโธแม่ย่าศรีปทุมมา ในดินแดนแห่งนี้ เฮ็ดตัวเลขลอยขึ้นมา จากเนื้อคลิปนี่แหละครับผม ครับ เห็นจากเนื้อคลิปที่บุญผลา ถ่ายไปถ่ายทำไป ตามที่พี่น้องได้เห็นคลิปแล้วบัดนี้ ยายฟ้าเขามาเมืองคลิปครับผม ก็เลยเห็นตัวเลข ลอยขึ้นมา จากแม่น้ำครับผม เป็นจังไหนติดตามชมไปนำกัน บุญผลาก็เกือบลืมตวละลืมบอกพี่น้องว่า กดติดตามกด Subscribe กระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อบ่ให้พลาดคลิปดีๆ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องบุญผลาในเด้อพี่น้องครับ
เลขทอถาดน่ะ
ครับ
เป็น030วันนี้ก็ได้ลอตเตอรี่ไว้อีก2ใบ303
ครับ
จ้ะ
เห็นอันแม่ฟ้าเห็นอยู่นี่บ่เห็นอยู่อันท่าน้ำนี่บ่
อยู่ท่าน้ำมันล่ะ
เออเห็นว่าจังไหน
คือถาดน่ะ
อ๋อคือ
ใหญ่ๆคือถาดน่ะแม่จ้ะ
อ๋อครับ
คือถาดที่เฮาใส่อันนั้นใบใหญ่แล้วแต่ว่ามันสิเป็นเลขคล้ายๆสีเงินบ่แม่นสีทองเด้
ครับ
เป็นสีเงินขาวอลามอยู่ในแม่น้ำเลย แต่ว่าเลข0จะออกหน้าเลข3
ครับ
ก็เลยย้อนมาเบิ่งน้ำมนต์ ค่ะ
ครับ
มาเบิ่งน้ำมนต์ เลขน้ำมนต์เฮามันมีอยู่2ตัว
ครับ
มี3300
ครับ
แต่ก็เลยย้อนไปเบิ่งเลขย่าอีก คู่กับย่าอีก
ครับ
ไอ้เลขน่ะโอ้ดังคักเนี่ยบ่มีขายได้นี่เลขเฮานี่
เจ้
15กับ14 41ตัวก็มีขายอัน
เจ้
แต่ว่ามื้อนี้ก็ได้ลอตเตอรี่มาอีกอยู่ใบหนึ่ง14
ครับ
อัน เลขที่อยู่ในขันน้ำมนต์เฮามันมีสองตัว
ครับ
มันมี33กับ00
ครับ
แต่ย้อนไปเบิ่งตรงที่ปู่กับย่าอยู่น่ะ
ครับ
เลขที่เพิ่นเรียงอ่ะน่ะหลังจากเลขอัน241นั่นวะ
ครับ
อยู่ๆมันสิมี030ก็เลยตัดสินใจซื้อลอตเตอรี่ไว้อีกสองใบมื้อนี้
ครับ
จ้ะแล้วก็คล้ายๆแบบว่า
อืม
มันบ่หนีไปไสอ่ะเลขตัวนี้
ครับ
มั่นใจหลายคือว่าย่านมันเป็นเลขหาบ
ครับ นี่แหละผมมัน
เข้าใจบ่เลขหาบ
เข้าใจอยู่เรียกหาบสองซ้ายขวามันคือกัน
ค่ะ
ครับ
จ้ะ
ครับ
นั่นแหละกลัวมันจะเป็นเลขหาบ
ครับ
เลยซื้อลอตเตอรี่ไว้สองใบมื้อนี้
ครับจังว่าผมมันนี่ล่ะอยู่หม่องอันนี้ล่ะผมถ่ายคลิปว่าเสียงลงคลิปนำเด้นี่ จังว่าเห็นอยู่หม่องจังได้ว่านี่ล่ะ
เอา สมมติว่ามื้อที่หน้าทายมื้อนั้นเนาะ
ครับ
ที่หน้าทาย
ครับ
ว่าหน้าพูดไปพักนึงหน้าก็เปิดเสียงพระเทศน์นั่นวะ
ครับ
พอเลยศาลปู่กับย่าไปแล้ว
ครับ
น่ามันจะเห็นเลขอยู่ตรงไอ้ แม่น้ำตรงมันก็บ่กว้างปานใดมันจะเป็นคล้ายๆแม่น้ำคล้ายๆมีไข่แม่น้ำสามเหลี่ยมมันจะมีต้นไม้อยู่ประมาณ3-4ต้นนี่แหละ
ครับ
ก็เลยมองไปว่าอิหยังขาวๆอยู่ในน้ำ
ครับ
นี่ฉันก็เลยเน้นไปแล้วว่า อ๋อเข้าใจแล้วปู่กับย่าเพิ่นให้
ครับ
จั่งใดก็03มาแท้เพราะว่า
ครับ
ที่แรกก็นึกว่ามันถาดเป็นขาวๆนวลๆใหญ่ใหญ่เลยจะไทยหยิบโทรศัพท์ออกมาเลย
ครับ ครับ ครับ
ค่ะก็เลยเอาซุ่มทายหยิบโทรศัพท์ออกมา
ครับเห็นลอยขึ้นมาเลยบ่ครับ
ค่ะ
อืม
บางอย่างนึงก็ยังปูกับยาสิเล่นลอยกระทงแต่ว่ามันบ่แม่นกระทงลักษณะแต่ว่ารูปลักษณะมันคล้ายๆเป็นกระทงลอย
ครับ
แต่ว่ามันเป็นตัวเลข มันปูกับยาสิเล่นออกทั้งไอ้วันลอยกระทงว่าคิดในใจ
วันลอยกระทง อืมครับ
ค่ะ แต่ว่าเพิ่นเฮ็ดเป็นตัวเลขเป็นปริศนา
ครับ
นั่นแหละก็เลยว่าโอ้
มี คอมเมนต์ FC ว่าอยู่ตัวเวลาอั่นแม่ฟ้าเว้าเจ้าอย่าเว้าสวนเล่าเด้อว่าซั่นก็เลยปล่อยให้เว้าไป
อ๋อ <laughs> เอาอันสวนแล้วมันจะดูเป็น สนุกอีกแบบนึงนะ
ครับผม
ค่ะมันสนุกอีกแบบนึงเพราะว่าเฮาอย่าไปเครียดหลายการเครียดมันบ่ดี
ครับ ครับ
แต่มื้อนั้นดูอันที่หน้าท้ายถ้ำที่ว่าอยู่กลางแม่น้ำอะนะ
ครับ
ตามหลักแล้วเรือมันบ่ได้เป็นหยังดอก ปู่กับย่าลองใจซื่อที่เรือหมู่นานอยู่กลางน้ำอะ
อ๋อสายดึงสายสตาร์ทน่ะมันขาดครับผมขาดแล้วมันหมุนดึงเข้าไปข้างในมัน หายเข้าไปเลยนะ
เข้าใจอยู่
ครับผม
นั่นแหละปู่กับย่าลองใจว่าสิพากันย้านบ่ระวังอยู่กลางน้ำอะ
ก็ครับ
แต่ว่าเพิ่นบ่ได้ไปไสแล้วเขาก็ยืนยิ้มอยู่แถวนั้นแหละ
เต้
เพิ่นดูคือขำขำจนท้องแข็งล่ะ
อ๋อ
ไผว่าเรือน้ำไผว่าเรือน้ำเจ็ดบ่ใช่ เรือน้ำห้า
เต้
ก็เลยได้ลอตเตอรี่514มื้อนี้
อืมครับ
เรือน้ำห้าปู่กับย่าว่าไปไสเพิ่นสิลองใจว่า
อ๋อเรือ เรือนี่เป็นห้าแม่นบ่ครับบ่แม่นเจ็ดเนาะ
ค่ะเรือเป็นห้า
ครับ
เรือน้ำห้าเพราะว่า214 2กับ5ตัวเดียวกันไง
ครับ
นั่นแหละมันนี่ก็เลยพากันหัวเราะดูกับลูกลูกเลยว่าโอ๊ยเพิ่นเฮ็ดหยอกก็คือบ่ใช่ก็เลยบอกลูกว่าบ่ใช่แน่
ครับ
เพราะว่า ของมื้อนี้เพิ่นสิมาหยอกไผเล่นบ่ได้
ครับ
นี่แหละก็เลยบอกว่าปู่กับย่าลองใจอยู่ว่าคันระวังเรือเป็นหยังอยู่กลางแม่น้ำนี่สิย้านเพิ่นบ่สินับถือเพิ่นบ่นั่นแหละความหมายของเพิ่น
ครับ ครับ
เพิ่นก็หัวเราะเพิ่นก็ยิ้ม
ครับ
ปู่กับย่าก็ยิ้มอยากให้เห็นเพราะว่าเพิ่นผู้งาม
ครับ
ตามหลังนี่ปู่จะไปแล้วเด้อค่ะ
ครับ
คันปู่บ่ห่วงย่านี่ปู่ไปแล้วปู่บรรลุมื้ออื่นก็ได้บรรลุเป็นพระพุทธเจ้าก็ได้
ครับ
เพราะว่าปู่เพิ่นถือศีลเคร่งครัดเลยอ่ะ
ครับ
เพิ่นห่วงย่าเพิ่นห่วงย่าเพิ่นเลยบ่ไปทางไหน
ครับ
แต่ก็ภูมิใจอยากไปแต่ใจเดี๋ยวนี้คล้ายๆว่ายืนอยู่กับปู่กับย่าอยู่แถวนั้นแหละ
ครับ
จ้ะ
แต่ว่า
พอดีก็เลย
ที่ผมถ่ายให้เมืองนี่บ่เห็นลอยขึ้นมาอีกเล่นบ่ก็เห็นตัวเดียวนะแม่นบ่กับ
ค่ะ
241 3
นี่แหละเน้นแต่สิมาขยับอยู่ตรงที่ว่าอันอยู่ขันน้ำมนต์เมื่อคืนไปกลับไปเบิ่งขันน้ำมนต์
ครับ ครับ
ของออแปะน่ะ
ครับ
เลขในขันน้ำมนต์เนี่ยที่แรกนึกว่ามันจะมีเบิ้ลบ่เบิ้ล
ครับ
แต่มันมีแค่สองตัวมันสิมี00กับ33
ครับ
มันมีเลขแค่สองตัวก็เลยว่าถ้าเอาแบบนี้ถ้าเลขมันดังจังซี่ก็เลยถามปู่กับย่าว่าคันเลขมันดังแบบนี้นะ
ครับ
คนก็ไปหาซื้อบ่ได้แล้วสิเฮ็ดแบบใดสิแก้ปัญหาแบบ
ครับ
ก็เลยย้อนไปเบิ่งปู่กับย่าตอนที่หน้าทายมาก่อนสิเทศอ่ะ
ครับ
ก็เลยมามีอยู่ๆก็มาขยับ
ครับ
030
ครับ
แล้วเอ้า300ตัดกับตัวนี้แหละ
ครับ
ได้คิดว่า
ครับ
เอามันมีตัวกันไว้มันดีนะ
ครับ
นั่นแหละมีหยังอีกบ่เว้าไปโลด
ครับก็ อยากให้เว้าสู่ฟังนี่ล่ะว่าเพิ่นลอยขึ้นมาให้เมืองอีกบ่ซั่นเด้มื้อนี้ก็
ค่ะเพิ่นลอย
มื้อนี้ก็เอาเสียงแล้วก็เฮ็ดคลิปถ่ายแม่น้ำไปนำ
มันเพิ่น คิดว่าเพิ่นมั่นใจอยู่ค่ะเพราะว่าเพิ่นมั่นใจอยู่ว่าเพราะว่าย่าเพิ่นสิมั่นใจตัวนี้แหละตัวที่ลอยขึ้นบนน้ำนี่แหละ
ครับ
แต่ลักษณะศูนย์สิออกหน้าสามสิตามหลัง
ครับ
ถ้าพูดถึงว่าคันถ้าลงไปนั่งในกะมังใบใหญ่นี่นั่งได้เลยล่ะเลขตัวที่เพิ่นขึ้นมาให้เห็น
ครับ
เพราะว่าเอากล้องถ่ายรูปถ่ายเขาเพราะว่ามันซุ่มเขาบ่ได้มันเป็นมือกดเนาะแต่ก็ถ่ายออกมาตัวใหญ่คือกันแหละก็ยอมรับว่าตื่นเต้น
ครับ ครับผม
ภูมิใจจ้ะภูมิใจที่ย่าให้
ครับ ครับเคยเห็นทั้งอื่นแบบนี้บ่ครับลักษณะแบบนี้
เพราะ ส่วนมากนี่นะถ้าพูดตามหลักนี่แต่ว่าเลขภาพถ่ายวิญญาณน่ะที่ถ่ายออกมาเนี่ยงวดนั้นเพิ่นให้327เด้
ครับ
จ้ะ327แล้วก็งวดหลังไปอีกคุณน่ะเพิ่นจะให้116แล้วก็117เพิ่นบอกให้เล่น3ประตูงวด117นะ บ่ได้เล่น3ประตู
ครับ
เล่นแค่117ค่ะ มันคล้ายๆว่าบางครั้งเฮาบ่คิดหยังหรอกอยู่ๆเพิ่นก็เฮ็ดให้เห็น
ครับ
ค่ะเพิ่นก็เฮ็ดให้เห็นขึ้นมา
เป็นบุญเนาะครับเนาะที่เพิ่นเฮ็ดให้เห็น ครับ
แต่ว่ามื้อนั้นที่ทายรู้สึกว่าสิมีคน มาจากแดนไกลนะ
ครับ
คน ในร่างนั้นเป็นคนมาจากแดนไกล เข้าใจบ่ ที่หน้าไทยถ้ำมื้อนั้นน่ะ ที่ไทยที่เว้าเรื่องกับยายฟ้า
ครับ
แต่คนในร่างนั้นน่ะสิมีคนมาจากแดนไกลคนมีบุญ
อืมครับ
คนมีบุญคนนี้ล่ะแต่บอกลักษณะสิสูงขาวนะ
ครับ
สูงขาวสิถือเลขหลายคุณ
ครับ
นี่ล่ะเพิ่นสิมาทำบุญวัดชะโนดงวดต่อสิมานี่ล่ะ
ครับ
ขาวสูงผู้หญิงหน้าตาดี
ครับ
ในร่างเพิ่นนี่สิเป็นคนที่มาจาก ไอ้คล้ายๆว่ามาจากเทพหรือสวรรค์นี่ล่ะแต่ว่าเพิ่นมาเกิดเป็นคน
ครับ มาจากที่สูง ครับ
ค่ะมาจากที่สูงแต่ว่าเพิ่นเป็นคน
ครับ
ลักษณะขาวสูงนะคันถูกเลขเพิ่นถูกหลายมื้อหนักเลยล่ะ
ครับ
แต่ว่าสิมีคนผู้ชายอีกลักษณะ บ่รวยบ่จนอยู่ปานกลางนี่ก็สิได้มื้อหนักคือกันผู้ชาย
ครับ
บ่สูงดอกเพิ่นนี่หน้าตาก็ ถ้าเว้าตามหลักก็เป็นพื้นบ้านเฮานี่แหละ
ครับ
จ้ะแต่ว่า ระหว่างสองคนนี่นะบ่รู้ว่าไผสิท่านหน่อยท่านหลาย
ครับ
แต่ว่าเพิ่นถือมื้อหนักแท้ ความหมายน่ะ
ครับ
ถือมื้อหนักแล้วก็ บ่อยากเข้าไปนั่นหรอกถ้าพูดตามหลักนะบ่อยากเข้าไปหาปู่กับย่าหรอกเพราะหยัง ไปเราเห็นปู่กับย่าแล้วมันภูมิใจ
ครับ
ไปแล้วบ่อยากกลับนะว่าตรงๆ
ครับ
เห็นหมดอยู่กองใหญ่น่ะก็เห็น อันปู่ย่านี่ตามหลักย่ามี6คนนะ
มีหกคนบ่มีจังไดแหน่ชื่อหยังแหน่เว้าสู่ฟังในหูบ่
แต่ว่าบ่รู้จักชื่อเพิ่นแต่รู้แต่ว่าจำได้ว่าย่าคนเล็กน่ะสิ เป็นคน หยิบผ้า
ครับ
เป็นคนตัดผ้าตัดแพร อันลักษณะการบ้านการเรือนเพิ่นน่ะ
ครับ
คือคนอยากเก็บปัก ถักร้อย
อ๋อย่านี่บ่มีคนเดียวแม่นบ่หลายคนเนาะหกเนาะ
อยาก 6 คนค่ะ
ครับผมหกคน
6 คนที่ปู่บ่ไปเนี่ยเพราะหยังปู่ห่วงย่าย่าก็ดีทุกคน
ครับ
ถ้าพูดตามหลัก ย่าดีทุกคนแต่ว่าปู่น่ะคันไปมื้ออื่นปู่ก็บ่ลุกเหมือนพระพุทธเจ้าเลย
ครับ
เพราะว่าปู่มีญาณวิเศษ แต่ว่าถ้าคนเฮ็ดความดีนะอาจจะได้เห็นอหยังที่ดีหลายกว่านั้นแต่ว่าคนส่วนมากไป ด้วยความอยากได้หลายกว่า
ครับ
ถ้าไปแบบว่า5 บาท 10 บาทถ้าทำไปเถอะบุญ
ครับ
เดี๋ยวปู่กับย่าให้เอง
ครับ
มันบ่ไปไสดอกสมมติว่ามันบางคนไปบ่เห็นตัวเลขคือกันนี่บางทีปู่กับย่าอาจให้ถูกรางวัลใดรางวัลหนึ่งขึ้นมาก็ได้
ครับ
มันเป็นอานิสงส์แต่ละบุคคลเทวดาชั้น3มาเกิดได้นะ
ครับ อ๋อครับ
แต่อยากกลับไปสำบายอีกอะมันสวดมนต์
ครับ
การทานคือเฮาไปกินพกภาคนาแต่ว่าการสวดมนต์เฮาได้กินอาหารทิพย์
ครับ
เฮาเลือกเอาเฮาจะสวดมนต์หรือเฮาจะ เก็บแบบที่จะกินไปมื้อๆคือทุกมื้อนี่แหละ
ครับ
เลือกเอาเลือกตั้งเอา ปู่กับย่าเฮาบ่ต้องขอหยังดอกแค่เฮาเพียงศรัทธาเพิ่นเคารพเพิ่น
ครับ
อันใดดีๆก็จะเข้ามาในชีวิตของเฮาเองนั่นแหละ
ครับ
เมื่อวานนี่แหละ บอกตรงๆนะเสียตังค์600
ครับ
นั่นแหละบางครั้งมันบ่ได้มันก็เหมือนกับได้เข้ามาบ่ขาดมือ
ครับ
อื่นก็จะบ่ขายของก็จะหยุดซักผ้า
ครับ
ทางคุณมีหยังตื่นเต้นบ่ทางคุณ
เงียบครับก็บ่มีตื่นเต้นครับผมบ่มีหยังแบบว่าอันนี้เพราะว่าโควิดเนาะ ครับรุนแรงก็เข้มงวดกันครับ
โควิดเนี่ยมันคือถ้าพูดตามหลักนะ เคยได้เบิ่งหมอลำเรื่องผีบังบดบ่
ครับเคยได้ยินอยู่ครับ
นั่นแหละคนบ่เชื่อเรื่องหมู่นี้ผีบังบดนี่ก็คือหมายถึงว่าวิญญาณที่เขาสัมภเวสีที่เพิ่นบ่ได้อยากได้กิน เขาบ่ทำบุญให้เพิ่นไง
ครับ ครับ
ส่วนมากคนนี่คิดแต่ว่าคนอื่นตายบ่ได้สนใจคิดแต่ว่าญาติเขาตายจะสนใจแค่ญาติ
ครับ
เขาทำเพื่อแผ่บุญไปเพิ่นเลยเพิ่นจะได้มีความสุข เพิ่นจะได้มีความสุขทุกคนบ่ว่าเขาจะทำบุญให้ตัวเองหรือให้ไผเขาก็ให้หมดทุกคนเขาก็มีความสุขย้อนกลับมาหาเฮาคือเก่า
ครับ ครับ
วิญญาณเพิ่นก็จะได้มีความสุขเฮาก็จะได้เป็นอิสระ บ่แม่นว่าเพิ่นตายไปสิปล่อยเพิ่นตายเพิ่นทุกข์ทรมานบางคนน่ะบ่เข้าใจเรื่องมื้อนี้ดอก
ครับ
ถ้าเฮาเว้ากันฟังสิคนอาจจะว่าเฮาเพ้อเจ้อ
ครับ
เรื่องลึกๆนี่มันมีหลาย
ครับ
ก็ไปพูดให้คนเช่นทันฟังตอนเช้าเขาก็ว่า
ครับ
บ่จริง เป็นคนที่หาเรื่องเดี๋ยวกับเพิ่นตัดหัวอีหยังแบบนี้นะ
ครับ
ก็เลยว่าตัดก็บ่ย้านดอกเพราะว่าฝันเป็นซี่
ครับ
พอตื่นเช้ามาในช่วงบ่ายๆกว่าเนี่ยล่ะเพิ่นเลยรายงานมามื้อนั้นเป็นมื้อเลขหวยออกนำเด้
ครับ
ก็เลยซื้อเลขกับพี่ต้อยเพิ่นทำงานอยู่เซ็นทรัลลาดพร้าวซื้อกับพี่ต้อยสามตัวสองตัวบ่เคยเล่นเลขอ่ะ
ครับ
ถูกหลายว่ามันถูกหน่อยสมัยนั้นเอาอายุ10ครบปีนี่เงินหมื่นสมัยนั้นว่ามันหน่อยเนี่ยเนาะ
ครับ
หรือเห็นเทวดา หรือว่าเห็นไปใช้จังซี่เทวดาเพิ่นอยากเห็นเพิ่นจะให้เห็น
ครับ
ก็บ่ได้รบกวนเพิ่นน่ะค่ะแต่ว่าเห็นเองก็สิเห็นหยังแปลกๆมาอยู่บ้านพักคือกับฝันว่าไฟไหม้บ้านตรงไหนบ่รู้ห้าครั้งไฟไหม้บ้านพักคือห้าครั้งยังเรื่องจริงเลย
ครับ
ค่ะก็เพิ่นว่าไปซื้อเลขบ้านสิถูกบ่ฟ้าเลยว่าบ่ถูกดอกคันเพิ่นมีคอแล้วเฮาจะไปซื้อมันบ่ถูกดอกก็อวยพรให้เพิ่นเพิ่นจะได้มีโชคมีลาภเข้ามาในชีวิตเพิ่น
ครับ
แต่มีบ้านหลังสุดท้ายที่ไฟไหม้ข้างบ้านน้องสาวน่ะก็เลยบอกว่า โอ้ยน่าสงสารเนาะเพิ่นก็บ่ค่อยมีเจ้าของก็เลยปากมั่วไปนะเลยว่า เอาให้บุญล้นทับนะอยู่ๆคนก็มาซอยเดี๋ยวนี้ปลูกบ้านหลังสวยขึ้นด้วยนะ
ครับ
แปลกเนี่ยเป็นแปลกๆตาดิก็ต้องคิดหยังหลายหรอกบอกทุกคนเลยว่าอย่าให้ตัวนี้แหละ
ครับ ครับผม ครับ เอาย้ำอีกทีหนึงครับผม 03 กับ 241บ่ฮะ
ค่ะแต่ว่า2กับ5ตัวเดียวกัน
ครับผม ครับ
5 514หรือ030
ครับ 514 030 ครับผม
ค่ะ แล้วก็11นั่นแหละ
ครับผม
ที่ยาให้มา
ครับ ครับท้ายนี้ก็
แต่ตัดสองตัวในเด้อ
ครับ
ตัดเพราะว่ามันดัง14 41เขาตัดเป็น2 2442
ครับ
ตัดตัวหน้าเอา
ครับขอบคุณแม่ฟ้าหลายๆ
ค่ะเด้อ
ครับผม ขอบคุณหลายๆ ครับผม ครับครับ
ค่ะ
ครับ โอกาสหน้าค่อยคุยกันใหม่ สวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ